สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 23 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อาร์มิเนียเบเลเฟลเปิดบ้านเอาชนะอูนิโอนเบอร์ลินไป 1-0 จากลูกยิงของมาซายะโอคุกาวะ เอาส์บวกก็แพ้ให้กับไฟรบวกไป 1-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากไมเคิลเกโกริชแต่ว่าทีมเยือนได้ 2 ประตูจากนิวเพเทเซนและก็นิโก้ชาลอตเตเบกสตุตการ์ดวันนี้ก็เสมอกับโบคุมไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากอาเมลเบลล่าของโบคุมเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะฮะก่อนที่สุดท้ายแล้วทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากเอดูอาร์โลเวน โวล์ฟบวกแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากโยนัสวินฮะแต่ว่าทีมเยือนยิงแซง2ลูกรวดจากจาคอบเบอร์ลาเซนและก็อันเดรสคามาลิก FC โคโลนก็เปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-0 จากลูกยิงของแอนโทนีโมเดส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยไบเยิร์นนำเป็นจ่าฝูงที่ 52 คะแนน อันดับ 2 ดอร์ทมุนด์มี 46 อันดับ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 41 อันดับ 4 กับ 5 เป็นฮอฟเฟนไฮม์กับไฟรบวกมีทีมละ 37 อันดับ 6 FC โคโลนมี 35 อันดับ 7 ถึงอันดับที่ 9 มีไลป์ซิก ไมน์ อูนิโอนเบอร์ลินเก็บไปทีมละ 34 อันดับที่ 10 เป็นแฟรงก์เฟิร์ตมี 31 อันดับ 11 โบคุม 29 อันดับ 12 โวล์ฟบวกมี 27 อันดับ 13 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค 26 อันดับ 14 บีเลเฟลมี 25 อันดับ 15 แฮร์ธ่าเบอร์ลินมี 23 อันดับ 16 เอาส์บวก 22 อันดับ 17 สตุตการ์ดเก็บไป 19 และอันดับสุดท้ายกรอยเทอร์เฟือร์ตเก็บไป 13 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 26 ประตู เดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ก็จะมี 3 คู่นะฮะบาเยิร์นเปิดบ้านเจอกรอยเทอร์เฟือร์ตดอร์ทมุนด์พบกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็คู่ดึกเป็นทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอไลป์ซิก